คำสอนของหลวงปู่ทวด ทำด้วยใจสงบ เราจะทำบุญก็ดี เราจะทำอะไรก็ดี จงทำด้วยความสงบ อย่าทำด้วยอารมณ์แห่งความร้อน เพราะการกระทำด้วยอารมณ์แห่งความร้อนนั้น มันจะพาเราไปสู่หายนะ เมื่อเกิดอารมณ์ร้อน เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จงอย่าทำ นั่งให้จิตใจมันสงบสบายเสียก่อน เมื่อจิตใจสบายแล้ว ปัญญาก็เกิด เมื่อเกิดปัญญาแล้วจะทำสิ่งใดก็เป็นไปโดยความสะดวก มีสติพร้อม จะทำสิ่งใดก็ตาม เราต้องมีสติพร้อม คือ อย่าทำให้มีโทสะ อย่าให้อารมณ์เข้ามาควบคุมสติ อย่าให้เรื่องส่วนตัวและขาดเหตุผล มาอยู่เหนือความจริง คำสอนของหลวงปู่ทวด จากคำสอนของหลวงปู่ทวดในกรณีนี้ ในเรื่องทำด้วยใจสงบ จะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดกิเลสไม่ว่าจะเป็นภาวะโลภะโทสะโมหะ ก็ให้หยุดนิ่งเสียก่อน นั่งเสียก่อน รอให้อารมณ์เข้าที่เป็นปกติเสียก่อน แล้วพิจารณาด้วยปัญญา ด้วยความสงบ ด้วยใจสงบ แล้วจึงทำสิ่งใดๆก็ตาม ก็จะได้รับผลที่ดีกว่าเสมอ สวัสดีครับ